Unipin นะคะ ก็คือบัตรเขาจะเป็นแบบบัตร หนึ่งพัน บาท บัตร สามพันห้าร้อย บาท บัตร ห้าพัน บาท อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถซื้อได้ที่ CGC Thailand แล้ว CGC เขาขายอยู่อะลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวหมายจะเติมเป็นแพ็คนี้ หมายจะเติมเป็นแพ็คจัมโบ้ตัวนี้นะคะ สามเก้าเก้าสามแมวนั่นแหละ หมายจะเติมแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบหก บาท ก็จะตกแค่เหมือนซื้อแพ็ค เอ็กซ์ แอล อะ แพ็คเจ็ดสี่แปดแมวอะ แค่ สองพันห้าร้อย บาท นี่เราต้องไปซื้อ เราต้องไปซื้อบัตรก่อนนะคะ หมายจะซื้อบัตรตัวนี้ สาม ใบนะ โอเค ก็จะมาอยู่ในกล่องจดหมายแบบนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสบัตรนะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอารหัสบัตรเนี่ยไปเติมไว้ในเว็บไซต์ของ Unipin จะเป็นเว็บไซต์ Official เลยนะคะ อ่ะ ก็หมายเข้าสู่ระบบโดยใช้ Facebook เติมง่ายมาก มันแค่ หนึ่ง สอง สาม เองทุกคน อ่ะ เรียบร้อยนะคะ หมายก็เติมบัตร Unipin เข้าเว็บไซต์ Unipin เสร็จแล้วนะ เราก็ไปที่ข้อสามก็คือเติมเงิน อาร์ โอ เอ็ม นะ เติมเงิน อาร์ โอ เอ็ม แล้วก็ใส่เลข ยู ไอ ดี เข้าไป สี่สองเก้าห้าศูนย์หนึ่งหกหกสามสาม อันนี้คือของใหม่นะ เลข ยู ไอ ดี ใหม่ แล้วก็เลือกว่าแพ็คเราจะเติมแพ็คไหน โอเค ก็ใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ดูชื่อ ยู ไอ ดี ด้วยนะว่าตรงหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่า easy bro เห็นนะ